สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านมารู้จักกับอาหารพื้นถิ่นของกินต้องห้ามพลาดจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมกับหน่วยงานพันธมิตรจำนวน 30 หน่วยงานสำรวจรายการอาหารพื้นถิ่นของกินต้องห้ามพลาดจังหวัดอุตรดิตถ์ผ่านเพจ Facebook อันได้แก่ อุตรดิตถ์ 24 ชั่วโมง ลาเต้ UTD Club UTD Delivery และสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ในระหว่างวันที่ 20 มกราคม 2564 ถึง 20 กุมภาพันธ์ 2564 ที่ผ่านมานั้น จนได้เห็นผลการสำรวจรายการอาหารพื้นถิ่นของกินต้องห้ามพลาดจังหวัดอุตรดิตถ์จำนวน 20 รายการแรกที่ได้คะแนนสูงสุด จะมีอะไรบ้างนั้นไปชมพร้อมๆกันค่ะ 1. ทุเรียนหลงหลินลับแล 2. ขนมเทียนเสวยบ้านกนกมณี อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ 3. มะม่วงหิมพานต์บ้านหาดไก่ต้อย อำเภอท่าปลา 4. หมี่พันหมี่คลุกของอำเภอลับแล 5. สับปะรดห้วยมุ่น ผลไม้ขึ้นชื่อของอำเภอน้ำปาด 6. แกงหอยอำเภอพิชัย 7. สุกี้โบราณน้ำพีอำเภอทองแสนขัน 8. ไก่ใต้น้ำของอำเภอบ้านโคก 9. อั่วบักเผ็ดลาวเวียงจากอำเภอตรอน 10. มะขามหวานจากอำเภอฟากท่า 11. ข้าวมันไก่สีไวอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ 12. ปลาซิวแก้วจากอำเภอท่าปลา 13. ข้าวพันผักเมืองลับแลอำเภอลับแล 14. ข้าวแคบอำเภอลับแล 15. ลางสาดอำเภอลับแล 16. ลอดช่องเค็มอำเภอลับแล 17. ข้าวเกรียบว่าวทุ่งยั้งจากอำเภอลับแล 18. ลาบทุ่งยั้งอำเภอลับแล 19. ไส้กรอกพิชัยอำเภอพิชัย และ 20. อ๊ะหยวกไก่จากอำเภอตรอน และนี่เป็นเพียงอาหารส่วนหนึ่งเท่านั้นของจังหวัดอุตรดิตถ์ยังมีเมนูอีกหลากหลายที่รอให้ทุกท่านได้มาลิ้มลอง จึงขอเชิญชวนทุกท่านที่ได้มาท่องเที่ยวหรือมาเยี่ยมเยือนจังหวัดอุตรดิตถ์อย่าพลาดที่จะมาชิม รายการอาหารพื้นถิ่นของกินต้องห้ามพลาดจังหวัดอุตรดิตถ์เหล่านี้นะคะ